Seven days, seven nights since my hair got cut and dyed.
Hello สวัสดีทุกคน นี่ก็เป็นทริปคริสต์มาส แล้วก็ยาวไปถึงปีใหม่ใช่ป่ะ วันแรกอ่ะ ก็ลงเครื่องที่ เอ่อ สวิตเซอร์แลนด์เจนีวา แล้วก็ นั่งรถข้ามมาฝั่งนี้นะ ที่เมืองอานซี ประเทศฝรั่งเศส เป็นเมืองชายแดนแหละ ที่มันห่างจากกรุงเจนีวาแค่ สามสิบห้า กิโลเมตร ใช้รถไฟประมาณ เอ้ยไม่ใช่ นั่งรถทัวร์ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตอนนี้คือ เรามาถึงเมื่อวานเย็นนะ แต่ตอนนี้เรากำลังจะนั่ง เอ้ย เรากำลังจะออกไปเดินเที่ยวในเช้าอีกวันหนึ่ง บรรยากาศที่นี่เป็นยังไง ฝนตกจ้า จริงๆทริปนี้เป็นทริปพักผ่อนช่วงคริสต์มาสปีใหม่เนาะ แต่ว่า ดูแล้วก็ไม่รู้จะพักผ่อนแค่ไหน เพราะว่าฝนตกจนแบบ ไม่ลืมหูลืมตา แต่ว่าเราอยู่ที่เนี่ยแค่สองวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องออกมาเที่ยวมาดูบ้านเมืองเขา เพราะว่าเดี๋ยวอีกวันนึงเนี่ยเราก็จะไปที่เมืองอื่นละ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของเมืองแอนซีกัน ตรงนั้นเนี่ยเป็นบ้านนกนะ เขาทำ บ้านไว้ให้นกแบบ มาอยู่อาศัยตามธรรมชาติด้วยล่ะ มีหลังนี้ แล้วก็มีหลังนู้น หลังนี้ดูทันสมัยเนาะ ส่วนหลังนี้ ดูแบบเหมือนปราสาทบ้านโบราณเนาะ ตอนนี้เนาะ อากาศข้างนอกคือเลวร้ายมาก เราเลยต้องเดินกางร่มตลอดเวลา นี่ก็มาเดินในส่วนของแบบที่มันเป็นถ้ำๆหน่อยอะนะ เพราะว่ามัน ไม่ไหวแล้ว จริงๆก็เป็นส่วนของร้านค้าเธอ เนี่ย พอออกมามันก็ ฝนตกจ้า เราเลยต้อง ตบเข้าไป สะพานตรงข้างหลังนี้นะ เขาบอกว่า เป็นสะพานแห่งรัก ถ้าใครได้มาจูบกันที่สะพานแห่งนี้ก็จะไม่เลิกรากัน ก็เป็นความเชื่อเนาะ แล้วแต่คนจริงๆมันเป็นจุดท่องเที่ยวที่ใครๆต้องมาเมืองแอนซีเนาะ
ตรงนี้เป็นคุกเก่าอายุหลายร้อยปีปัจจุบันเป็นพิพิธภัณฑ์นะ เมืองเก่าอานซีเต็มไปด้วยแม่น้ำแล้วก็บ้านเมืองสีพาสเทล ซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยยุคโรมัน ขอจบคลิปนี้ด้วยภาพบ้านเมืองสวยๆของ แอนซีและเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า